สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะชมเมืองเขมราฐนะครับ ไปงานวันเด็กมาบางหันนะครับ พาหลานๆ นะครับ ไปงานวันเด็กมาก็เลยพาพี่น้องนะครับ มาเลาะชมนะครับ เมืองเขมราฐธานีนะครับ พี่น้องครับ ไป สิพาเบิ่งอ้อมเมืองเขมราฐนะครับ ว่าเป็นจังไดแน่นะครับ เส้นทางที่จะมาอยู่ทางนี้ตอนนี้นะครับ มุ่งหน้ามาจากอำเภอตระการพืชผลนะครับ มุ่งหน้าขึ้นมาอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง นี่สะพานตรงนี้คือสะพานห้วยบางโกยนะครับ ขึ้นไปก็จะเห็นหอนาฬิกานะครับ พี่น้อง แล้วสิพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเลาะริมโขงพุ้นละนะครับ มื้อนี้ขออนุญาตเฮ็ดคลิปนี้สู่พี่น้องเบิ่งสาก่อนนะครับ มื้อนี้มาธุระ มาพาหลานๆ มางานวันเด็ก แล้วก็เลยขี่รถ ปะ คือบรรยากาศยามลมเย็นวีวีจังซี่นะครับ นี่ครับ ห้วยบางโกยนะครับ ห้วยนี่คือสิลงไปน้ำโขงครับ ปู๊นครับ เพิ่นสิลงน้ำโขงลงไปทางพุ้นนะครับ เดี๋ยวจารย์สิพาทิวทัศน์ สิพาเลาะเบิ่งทิวทัศน์บรรยากาศนะครับ อันเมืองเขมราฐนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ส่งของป่าให้พี่น้องนะครับ ของป่าตามฤดูกาลวันนี้ไม่ได้ส่งนะครับ เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์นะครับ ขนส่งก็หยุด นี่หม่องมาส่งของประจำอยู่หอนาฬิกาเขมราฐนี่ นี่เพิ่นปิดร้านนี่นะครับ ปกติเพิ่นสิเปิดนะครับ ไปทางใดเฮา เข้านี่เนาะ ขออนุญาตนะครับ พาพี่น้องเยี่ยมชมเมืองเขมราฐธานีนะครับ เบิ่งกันไปยาวๆ เลยครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ มีตั้งแต่มาแต่บ้านบ่เคยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านจารย์หลอยจักเทื่อนะครับ อยู่ในตัวเมืองอำเภอเขมราฐนะครับ ไป คลิปนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับ อันนี้เลี้ยวมาทางหอนาฬิกานะครับ ก็จะเข้าไปสู่บ้านโนนนารีนะครับ ชื่อบ้านเพิ่นทางนี้เนาะ พี่น้องเขมราฐสิฮู้จักกันดีนะครับ อันนี้ก็สิเป็นวัดโนนทางหน้านี่นะครับ มีวัดพร้อมนะครับ อันนี้ก็เส้นทางมุ่งหน้าเข้าไปตลาดของป่านั่นแหละนะครับ ไปริมโขงนะครับ หม่องนี้ลงไปโขงนะครับ นี่ อันนี้ก็วัดบ้านโนนนารีเนาะ โน่นนี่นะครับ ก็จะมีรถทัวร์ด้วยนะครับ รถทัวร์กรุงเทพฯ เขมราฐนะครับ นี่ สมัยตะกี้ก็นั่งแต่รถทัวร์แหละไปกรุงเทพฯ พี่น้องเอ๋ย คลิปนี้สิพาพี่น้องเลาะริมโขงเบิ่งยาวๆ ไปจนฮอดพุ้นเด้ จนฮอดถนนสายวัฒนธรรม จนฮอดอันที่เพิ่นจัดถนนคนเดินพุ้นละ สิเลาะไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง เอา เบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้เด้อนะครับ จักว่ามื้อแลงพี่พรพิรดี น้องนีน่า คุณป้า ป้าพี่พร ว่าสิมาหาอาจารย์หลอยมาเอางัวว่าซั่น จังว่าถ้าฟังเบิ่งอยู่นี่พี่น้อง ถ้าฟังเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นสิมาจักโมงจักยามนะครับ เพิ่นว่าแล้วงานวันเด็กน้องนีน่าก่อนว่าซั่น พาน้องนีน่าไปงานวันเด็กอยู่ นะครับ ก็ขอบพระคุณพี่รูปทองนะครับเด้อ พี่รูปทองนะครับ นะ เพิ่นซื้องัวจารย์หลอยให้พี่พร ให้พี่สาวพี่พรเลี้ยงนะครับ เพิ่นซื้อไปงวดก่อนนี่ก็สองแม่ลูกนะครับ ซื้อใหม่อีกก็สองแม่ลูกนะครับ พี่น้องครับ โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่รูปทองเด้อนะครับ ก็ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ก็รอพี่พรพิรดี แล้วก็อ่านป้า แล้วก็ถ้าเพิ่นสิมาหา เพิ่นสิเอารถมาใส่งัวนะครับ ว่าง่ายๆเนาะ เพิ่นสิเอารถมาใส่งัวนั่นล่ะ ก็เลยมาถ่าเพิ่นอยู่บ้านนี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้มีธุระหยังนะครับ พาหลานๆมางานวันเด็ก ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเมืองเขมราฐนะครับ คิดได้ว่า อ่ะ มาอยู่บ้าน แต่ว่าก็บ่เคยถ่ายถนนหนทาง บ่เคยถ่ายเมืองเขมราฐให้เพิ่นเบิ่งแบบเป็นจริงเป็นจังจักเทื่อ มีตั้งแต่ไปตลาดริมโขง ตลาดของป่านะครับ มื้อนี้ก็เลยมาลองเฮ็ดคลิปเลาะเบิ่งเมืองเขมราฐ อ้อมเมืองเขมราฐนำกันกันนะพี่น้อง สะดอกว่า เอา ไปเรื่อยๆพี่น้องคลิปนี้นะครับ ลงมานะครับ จากหอนาฬิกาขึ้นมาวัดบ้านโนนนารีก็จะมาถึงสามแยกนะครับ เฮาก็สิเลี้ยวขวานะครับ คันเลี้ยวซ้ายก็คือสิไปถนนคนเดินเนาะ นี่ถนนคนเดิน แม่นเบิดครับนี่ ยามวันเสาร์กับมื้อนี้ล่ะว่ามื้อแลงนี่ล่ะ ถนนคนเดินวันเสาร์ เขาจะจัดทุกวันเสาร์นะครับ แต่ว่ามื้อแลงคันมีเวลาว่างสิมาไลฟ์สดทางเพจให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งทางเพจ เตรียมกดติดตามไปเด้อครับเด้อ เพจหลอยชาแนล ว่ามื้อแลงสิมาไลฟ์สดทางเพจให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นมื้อถนนคนเดินได้มื้อแลงนี่นะครับ เดี๋ยวจังใดสิมาไลฟ์สดทางเพจให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะมื้อแลงเนาะนะครับ ถ้าพี่พรอภิรดีไม่มานะวันนี้นะ ถ้าเพิ่นเลื่อนมามื้ออื่นนะครับ จารย์หลอยสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งทางแฟนเพจเฮานะครับ ถนนคนเดินมีหยังแหน่จังใดแหน่มื้อแลงนะ สิมาไลฟ์สดให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ถ้าติดตามเพจหลอยชาแนลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งบรรยากาศยามกลางเว็นก่อน มื้อแลงมันสิมีถนนคนเดินนะครับ อันนี้ก็คือเทศบาลนะครับเนาะ อันนี้ที่เป็นที่ว่าการเก่านะครับ ตึกนี้หลังนี้นะครับ เป็นที่ว่าการเก่าสมัยตะกี้นะครับ มาเฮ็ดบัตรประชาชนมาหยังก็มานี่ล่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดมาเปลี่ยนเป็น ตม. เนาะ เป็นกรมที่ดินนะครับ หม่องนี้ตะกี้มาถ่ายบัตรได้ แต่สมัยจารย์หลอยเป็นเด็กน้อยนะครับ มาถ่ายบัตร อันนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์หม่องคัดเลือกทหาร เกณฑ์ทหารอยู่นี่ละนี่นะครับ ตอนนี้อำเภอเพิ่นย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลานดอกจานนะครับ ลานดอกจานนะครับ ที่มันมีตลาดของป่าริมโขงนะครับ นี่นะ พาเบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้องมานี่นะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นกิจกรรมวันเด็กเหมือนกันครับ พู้นโรงเรียนนั่น โรงเรียนบ้านโนนเนาะ พู้นเขาเจ้าจัดวันเด็กคือกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจ ตม. นะครับ นี่นะครับ สถานีตำรวจ ตม. ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ นี่คือสถานีตำรวจนะครับ ตะกี้ก็เป็นภูธร ตะกี้เป็นสถานีตำรวจภูธรเขมราฐนะครับ แต่เพิ่นย้ายออกไปอยู่ข้างอำเภอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นตำรวจ ตม. นะครับ นี่ฮอดแล้วครับ ฝั่งริมโขงบัดนี่ เข้าสู่ฝั่งแม่น้ำโขงแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คันตรงไปได้ตกน้ำโขงตุ้มเลยพี่น้องนะครับ พุ้นนะครับ โอ้ย คนมาถ่ายรูปหลายครับ นี่คือแม่น้ำโขงครับเนี่ย ที่อาจารย์หลอยถ่ายให้ดูประจำนั่นก็คือตลาดของป่าริมโขงนะครับ นี่ตลาดของป่าอยู่ทางหน้านะพี่น้อง คันขับรถมาคืออาจารย์หลอยนี่ อันนี้ก็จะเป็นสุดเขตแดนสยามนะครับ ตะวันออก นี่ มื้อนี้บ่ได้ลงตลาดเด้อมื้อนี้เด้อนะครับ เพราะว่ามันส่งของบ่ได้ มันติดเสาร์อาทิตย์นะครับ เลยก็พาพี่น้องขี่รถเลาะเบิ่งนี่ล่ะ <laughs> นี่ครับ มาตลาดของป่ามาจังซี่ล่ะ มาแบบอาจารย์หลอยพามานี่ล่ะนะครับ คันผู้ใดมาทางอุบลราชธานี นี่แหละครับ คือตลาดของป่าริมโขงที่อาจารย์หลอยมาประจำทุกวันนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นด่านผ่อนปรนชั่วคราวนะครับ ริมน้ำโขงนะครับ อันนี้ด่านผ่อนปรนชั่วคราวนะครับ ก็จะมีสามล้อบริการสำหรับพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮานะครับ นี่ด่านหม่องลงนะครับ ผ่อนปรนชั่วคราวนะครับ นี่ พี่น้องก็นั่งกินข้าวกินน้ำพักผ่อนตามอัธยาศัย นี่คือลานดอกจานเนาะ ริมโขงนะครับ นี่แหละครับ ตลาดของป่าที่อาจารย์หลอยมาประจำ นี่นะครับ ไปเลาะมาบาดนี้ ปกติบ่เคยเฮ็ดคลิปจังซี่ให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อครับ มื้อนี้ขออนุญาตเฮ็ดคลิป พาพี่น้องเลาะอ้อมเมืองเขมราฐนะครับ มื้อแลงจังสิมาอีกนะครับ มื้อแลงสิมาถนนคนเดินพี่น้องนะครับ ว่าสิมาไลฟ์สดทางแฟนเพจ ฝากพี่น้องกดติดตามเลยเด้อ ทางเพจเฟซบุ๊กหลอยชาแนลนะครับ มื้อแลงสิมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองเขมราฐนะครับเนาะ นะครับ ก็สิตัดเป็นบางช่วงบางตอนลงยูทูบให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ <coughs> อันนี้ด่านกงสุลนะครับเนี่ย ด่านศุลกากรเนาะนะครับ หม่องนี้ก็สิเป็นทางแม่น้ำโขงนะครับ ยาวจนฮอดมุกดาหารพุ้นครับพี่น้องนี่ คันลงไปทางใต้พุ้นก็สิเป็นโขงเจียมนะครับ ไปทางโขงเจียม ไปทางช่องเม็กพุ้นละ แต่ว่าคันขึ้นเทิงไปเนี่ย ไปแบบอาจารย์หลอยพาไปเนี่ยก็คือฮอดมุกดาหารพุ้นละนะครับพี่น้อง ไปหนองคายพุ้นละนะครับ นี่คือบรรยากาศริมโขงนะครับ คลิปนี้ปะ เข้าท่าตัวละ <laughs> นะครับ มื้อนี้ว่างเว้นภารกิจนะครับ ถ้าพี่พรนั่นเดียว คือว่าเพิ่นสิโทรมาอีกอยู่ดอกนะครับ แต่คันเพิ่นได้มามื้อนี้ก็สิภารกิจมื้อนี้ก็สิได้ไปทุ่งนา ไปเอางัวให้เพิ่นนะครับ แต่คันเพิ่นมามื้ออื่นก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งโทรหากันนะครับ มานี่ก็มาสุดตรงนี้เราก็เลี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด วัดตรงนี้ก็จะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเขมราฐนะครับ นี่วัดตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นประติมากรรมฝาผนังเมื่อวานมาถ่ายเบิ่งอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินหมดเลยนะครับ มื้อแลงนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ คืนวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์ครับ ถนนคนเดินเขาจะจัดงานกันอยู่ตรงนี้นะครับ อีกจักหน่อยช่วงบ่ายนี่ก็สิเต็มแล้วล่ะ บ่าย 3 บ่าย 4 นี่ก็สิเต็มแล้วล่ะ นี่แม่นเบิดครับ ถนนเส้นนี้ก็แม่นนะครับ นี่คือถนนเส้นสายวัฒนธรรมว่าซั่นนะครับ ถนนคนเดินนะครับ มื้อแลงร้านค้าร้านขายก็สิเต็มนะครับนี่ เพิ่นสิจัดแบบเชียงคานนะครับ แม่ค้ากำลังสิลงก็มี ทยอยลงก็มีนะครับ ไป ออกทางพี้บาดนี้เฮา ทางนั้นสิไปทางอำเภอ ไปทางตลาดนะครับ เลาะมาทางพี้ดีกว่า ถนนคนเดินมื้อแลงจะอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพามาชมเนาะ แล้วยังไงจะไลฟ์สดทางเพจเอามื้อแลงนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันทางเพจมื้อแลงนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวค่อยตัดลงยูทูบอีกทีหนึ่งนะครับ พาอ้อมเมืองเขมราฐครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ อากาศก็บ่ทันได้เปลี่ยนปานใดดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดเป็นไออยู่นะครับ นี่ละ มื้อแลงจะมีถนนคนเดินอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมเด้อ มื้อแลงเด้อ ถ้าอันพี่พรพิรดีบ่ทันมามื้อแลงนะครับ เพิ่นมามื้ออื่น จารย์หลอยสิพามานี่ แต่ว่าคันเพิ่นมามื้อแลงย้านบ่ได้มาอยู่ คันสมมุติว่าเพิ่นมามื้อแลงนี่ เฮาก็สิได้ไปทุ่งนา ไปหยัง ย้านมันค่ำ แต่ว่าก็มาคือเก่าล่ะนะครับ สิได้มาคือเก่าล่ะมื้อแลง สิมาเบิ่งถนนคนเดิน เพราะว่ามันมีวันเดียวนะครับ มันมีวันเสาร์วันเดียวนะครับ ถนนคนเดิน เอา นี่นะครับ บาดนี้ก็ทางนั้นก็เข้าเมืองคือเก่า บาดนี้ก็สิทางเมือบ้านจารย์หลอยซั่นตั๊วบาดนี้ เอา โอเค พี่น้อง คลิปนี้พาอ้อมเมืองเขมราฐ สิ้นสุดกันแค่นี้นะครับเนาะ สิออกจากตัวเมืองก็สิเมือทางบ้านเขมราฐ โอ้ เมือทางบ้านจารย์หลอย ออกจากเขมราฐไปประมาณ 22 กิโลนะครับ ถึงบ้านจารย์หลอยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อแลง เทื่อพี่พรมา ได้เฮ็ดคลิปสู่กันเบิ่ง ไลฟ์สดสู่กันเบิ่งพร้อมนะครับเนาะ และก็มื้อแลงมาถนนคนเดินเขมราฐพี่น้องครับ ติดตามทางแฟนเพจหลอย ชาแนลไว้เด้อพี่น้องเด้อ สิพามาเลาะถนนคนเดิน พาย่างถนนคนเดินมื้อแลงครับพี่น้อง สวัสดีครับ